จาม Breaking News กับ VJ Cream นะคะ ช่วงนี้มาอัปเดตเรื่องของผู้ติดเชื้อกันสักหน่อยนะคะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะคะ เป็นโฆษกศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 ออกมากล่าวยอมรับนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นเพศชาย อายุประมาณ 46 ปีค่ะ ซึ่งเดินทางมาประชุมแล้วก็ปฏิบัติงานที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเจ้าหน้าที่รายนี้ป่วยเป็นโรคโควิด-19 ค่ะ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวนะคะ ก็ยังได้มีการเดินทางไปประชุมในหลายสถานที่อีกด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าหน้าที่คนนี้ไม่ได้ประจำอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล และทางทำเนียบรัฐบาล ก็ได้มีมาตรการบังคับให้ทุกคนสวมหน้ากากอนามัย ความเสี่ยงในการระบาดก็คือน่าจะต่ำนะคะ คนที่ใกล้ชิดส่วนใหญ่อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ คนที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยตอนนี้มีประมาณ 30 คนในจำนวนนี้นะคะ รวมเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งในทำเนียบรัฐบาลด้วย ซึ่งได้ทำการกักตัวเองที่บ้านเพื่อดูอาการเรียบร้อยแล้ว ทางด้านของคณะทันตแพทยศาสตร์นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกประกาศว่าพบอาจารย์พิเศษของคณะนะคะ ติดโควิด-19 โดยมีไข้ตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคม แล้วก็เข้ามาปฏิบัติงานที่คณะในวันที่ 6 วันที่ 13 และวันที่ 20 มีนาคม เบื้องต้นก็ขอให้บุคลากรทางการแพทย์ของคณะ 11 คน ที่สัมผัสหรือติดต่อโดยตรงกับอาจารย์รายนี้นะคะ ในช่วงเวลาดังกล่าวกักตัวเอง 14 วัน และนัดตรวจเชื้อในวันนี้ ส่วนกลุ่มผู้ป่วย 13 คนนะคะ ที่เข้ามารับการรักษาใน 3 วันดังกล่าว ก็ขอให้กักตัว 14 วัน และนัดตรวจเชื้อในขั้นถัดไปค่ะ พร้อมกับมีการสั่งทำความสะอาดพื้นที่ของคณะด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 แล้วอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นจังหวัดนครพนมค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 เป็นผู้หญิง 1 ราย อายุ 63 ปี เป็นชาวบ้านท่าดอกแก้ว ตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะคะ เธอเดินทางกลับมาจากการทำงานที่กทมนะคะ ซึ่งหลังจากไล่ไทม์ไลน์ก็พบว่าผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยได้เดินทางไปยังห้างแมคโครสาขานครพนมด้วย ทำให้ล่าสุดนะคะ นายสกลกฤษนะคะ สุขวัฒนกุลผู้จัดการเขตของแมคโครภาคอีสานนะคะ ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ามีกล้องวงจรปิดนะคะ เห็นผู้หญิงคนดังกล่าวเดินทางมาจับจ่ายซื้อของภายในห้าง หลังกลับจากกรุงเทพเมื่อวันที่ 20 มีนาคมช่วงเวลาประมาณ 10 โมงครึ่ง แล้วก็ออกจากห้างช่วงเวลาประมาณ 11 โมงครึ่งใช้เวลาเดินในห้างประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ พร้อมกับได้มีการตรวจสอบจุดที่เดินจับจ่ายซื้อของ แล้วก็ตรวจสอบคัดกรองพนักงานกลุ่มเสี่ยงจำนวน 13 ราย ซึ่งทางห้างก็ได้มีการสั่งให้พนักงานทั้ง 13 รายหยุดงานชั่วคราวนะคะ เพื่อเข้าสู่กระบวนการกักตัว 14 วัน แล้วก็ยังมีการดูแลเรื่องของสวัสดิการรายได้จนกว่าจะพ้นขีดอันตราย นอกจากนี้ยังได้มีการระดมทำความสะอาด Big Cleaning Day พ่นยาฆ่าเชื้อทุกจุดนะคะ ยืนยันถึงความปลอดภัยและสามารถเปิดบริการปกติ แต่ขายเฉพาะพื้นที่อาหารที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงหน้าจะมีอะไรให้ติดตาม ติดตามได้ที่เพจจามกับวีเจครีมค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ